ไอเรื่องข้อเสนอที่พี่เสนอให้พวกผมเมื่อวานอ่ะพี่ไม่ได้โกรธพวกผมใช่ไหมที่ผมไม่ได้ให้พวกพี่อ่ะ
ชิว
อืมถ้าคุยง่ายแบบนี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องเรียกไปสภาหรอก
เปียกล้อ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับฟ้า
เดี๋ยวคิดเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขาเห็นพี่เห็นแก๊ง DMH เตรียมเงินตีฮิโรชิมั้ง เอาฮิโรชิมาเอาดิเอาพี่สาวเดี๋ยวพี่ชาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่เลิฟ เดี๋ยวพี่เลิฟ ก่อนที่จะไปกระโดดพูดไปดีนะเปิดวิปเปอร์
หรือขับลำบาก
เขาจ่ายตังค์พี่ทำไมอ่ะพี่เกต
อะไรนะ
เมื่อกี้เขาจ่ายตังค์พี่ทำไม
เขาทำผิดนิดน้อยทำผิดกฎเขาก็จ่าย จ่ายพี่ไง
สรุปเลสคีย์พี่ขายไปเนี่ย
5M อะไรนะ
อาทิตย์หน้าฟ้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าแล้วกันอาทิตย์นี้ยังไม่ขายเลยเนาะอาทิตย์นี้เดี๋ยวทำปืนให้เขาก่อน
อาทิตย์หน้า100ใช่ไหม
ไม่เราต้องคุยราคาก่อนครับถ้าซื้อเยอะอะ
แต่อย่างเพิ่งไอ้นี่มันก็จะซื้อเหมือนกันไอ้โกะอ่ะมันบอกมันก็ซื้อเหมือนกันเดี๋ยวคุยต้องคุยราคาอีกทีหนึ่ง
โอ้ยมันก็ไม่ได้แล้วดิ
เดี๋ยวว่ากันถ้า
ไม่ได้อีกแล้ว
มันแย่งกันแล้วเนี่ยมัน230,000 ไม่ได้หรอก
เดี๋ยว โกมันก็อยากได้ เดี๋ยวถ้าแบบ ราคาว่ากันอีกทีก็ได้น้องจริงปะล่ะ
พี่เกตขอคุยส่วนตัวหน่อยครับพี่
ได้
ฮัลโหลพี่
ว่าไงน้อง
ไอเรื่องข้อเสนอเมื่อวานอ่ะ
น่ะครับผม
อืม
ว่าไงครับ
อันนี้ผมบอกพี่ทันไหมนี่
บอกทันคือไงอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าผมยังบอกพี่ทันไหมไอเรื่องข้อเสนอที่พี่เสนอให้ผมเมื่อวานอ่ะ
ข้อเสนอไอ้เงินทอง
เรื่องเงินทองอ่ะ
อ๋อทำไมครับมีอะไร
อืมก็ พี่ไม่ได้โกรธพวกผมใช่ไหมที่ผมไม่ได้ให้พวกพี่อ่ะ
ไม่โกรธจะโกรธอะไรเองก็บอกความจริงของเองมาแล้วนี่ใช่ปะล่ะแต่สุดท้ายมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็แค่อยากรู้เฉยๆว่าฟ้าใจนี่ไหมแค่นั้นเองจริงไหมล่ะเพราะเอาตรงปะฟ้าบอกฟ้ามี700,000ใช่ไหม
อืม ใช่
เออ700,000จริงๆมันก็ทำอะไรได้ไม่มากหรอก
อืม
อืมก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว จริงไหมล่ะเพราะสุดท้ายมันก็คือผลประโยชน์อ่ะเออมันคือผลประโยชน์ของฟ้าไงแค่นั้นเอง
ครับพี่ไม่มันยังไม่ได้เวลสองไงพี่ก็เลยแบบอยาก
เออ
save กันไว้ก่อนไงพวกผมอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่อะไรจะโกรธทำไม
อืม
เพราะสุดท้ายมันก็อยู่ที่ฟ้าตัดสินใจใช่ปะล่ะ
ใช่พี่ใช่ใช่
คือเอาตรงๆอะผมก็ FC พี่สายฟ้ามานานนะ ผมชอบตอนที่แบบแกเล่น story อะ สุดท้ายแล้วถ้าแกแพ้แกก็แบบมั่นใจที่จะเล่นต่อเลยผมชอบแกตรงนี้แหละ
คนละเรื่องละเปียก
กูไปละ
เออนั่นแหละงั้นก็สู้ๆฟ้า
โอเคครับพี่เหมือนกันครับพี่เกตแล้ว
สู้ๆสู้
ครับ
อันนี้ผมถามพี่ได้ไหมไอของพี่อีกนานป่ะกว่าจะได้บ้านเวลสามอะแกงพี่อะ
ไม่นาน พี่ก็เรื่อยๆอ่ะก็ได้เรื่อยๆอ่ะ
พี่ก็เรื่อยๆพี่หาไล่ถ่ายเงินแก๊งแต่ละแก๊งอยู่เรื่อยๆอะ
มันไม่ใช่คนละเงิน
พูดถึงเงินทองไม่ได้เกี่ยวเงินเขียว
นั่นเงินทอง เปียกเอ
อ๋อเงินทอ้ง
ย
ไอเปียก็จะให้ร้ายพี่อย่างเดียวเลยนะ
เออ นั่นแหละของฟ้าก็สู้มันได้อัพไปไวน้อง
เอาอะไรไปอัพไหวอ่ะแต่มันเห็นไปตี้หนึ่งปืน10กระบอก ไปกันที 3 4 ตี้เนาะ
เฮ้ยไหวฮิโรชิก็
ไม่เก่งก็ต้องขยันดิเอ้ย
ฮิโรชิก็แข็งอยู่
เออแข่งอยู่ฮิโรชิอะ ไปแข่งได้ไงนั่งนั่งนั่งยาน้ำท่อมยันวันอีกวันน่ะ
ไอเปียกมึงเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> โทษโทษพี่
สภาพ ไอกูยังเห็นไปนั่งโดนด่าอยู่เลยที่นู่นอ่ะ
โทษโทษ เอาเอาโดนลำนะโดนลำนะเอาพูดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย ไอไอ
โอเคน้องโทษทีโทษที
ไอเปียก
อะไรนะพี่เกต
จะบอกไอเปียกโดนด่าอะไรไอเปียกก็บอกเขาดูแลมันดีอยู่
เดี๋ยวได้ข่าวดูแลดีจัดเลยนี่เลี้ยงดูปูเสือเช้าให้ข้าวเย็นให้น้ำเลยนี่ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากูสัญญาจากตรงนี้นะเป็นสักขีพยานตนนี่เลยข้างๆมือผม
เลย เออ
อืม
นี่สามนิ้วเลย
อืม
ถ้ากูกลับเข้าแกนนี่เฮฟอะไรกูตีฮิโรชิแน่แหละ
อ่ะ
เปียกพี่กลัว
อ่ะดูแล้วกันนะดูแล้วกันนะพี่เกตดูแล้วกัน
เปียกพี่กลัวอีกแล้วเปียก
ฟ้าดีมาล่ะเออมันเอาแบบไอ้นี่หน่อยไหมล่ะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฟ้า
เออสักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะเอาป่ะ
เอาแบบว่าอุ่นเครื่องอ่ะอุ่นเครื่องพี่ยังไม่ตีกับใครมานานแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้อุ่นเครื่องป่ะเอาป่ะ เออสักหน่อยป่ะเอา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 ป่ะกล้าป่ะ
ตั้งแต่พี่ได้บ้านมาพี่ยังไม่ได้ตีกับใคร
กล้าป่ะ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 
เออ ไม่ตีใครเลย
กล้าป่ะ
เอาสักหน่อยนึง
เอาไม่เล่นกับ MD อ่ะพี่
อะไรนะ
ไม่เล่นกับ MD อ่ะ
โอ้โหให้พี่นับครั้งไหมว่าพี่ตีกับมันกี่ครั้งแล้วน่ะ ล่าสุดพี่ก็เพิ่งมัน
ของเขาเยอะนะ MD อ่ะ
ไม่พี่จะตีกับเอ็มดีมันตีได้อยู่แล้วอ่ะฟ้าจริงไหมล่ะกับเอ็มดีอ่ะมันแหลมกับพี่อยู่แล้ว
โห ไม่คือที่พี่เกตจะสื่ออะพี่เกตจะสื่อก็คือว่าฮิโรชิอ่ะเป็นของเคียวเล่นของดีเพนไง พี่เกตก็อยากลองเคี้ยวใหม่สักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่
อือฮึ
ไม่หรอกก็
พี่สายฟ้ากล้าหรือเปล่าล่ะ
ไม่ก็แบบกระชับมิตรไง
ฮัลโหลเจ้าตัวเขายังไม่พูดเลยเปียกเป็นไรเนี่ยเปียก
เออฟ้าจำได้ไหมที่ฟ้าบอกกับพี่บอกว่าตอนนี้พี่กลับมาแบบเอออาจจะมีกระชับมิตรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นมีเลย
ฮะพูดตอนไหน
เอาตอนที่เล่น airdrop ที่พี่มาวันแรกๆไง
เออจำได้นะผมเออเออผมจำได้ตอนนั้นนะผมจำได้
เออที่พี่เล่น airdrop แรกๆแล้วพี่เจอฟ้าฟ้าบอก
เออใช่
ได้พี่เล่นกันได้อยู่แล้วอะไรยังไงเนี่ยเผื่อแบบฟ้า
จริง อืม
อันนั้นมันเล่นไปแล้วไม่ใช่หรอรอบนึงอ่ะ
แกบอกแกไม่ขัดแต่แพ้ชนะแกบอกแกไม่ขัดพี่
ยังไม่เล่นเลย
อันนั้นมันเล่นไปแล้ว
สายฟ้า
ยังไม่
จำ
ไปเล่น
เล่นเลย
ได้อยู่
100ใบอ่ะ
โอ้ยหลังจาก100ใบดิน้องเอ้ย
ไอพี่ฟ้าไอ้รอบที่แล้วไปแล้วรอบนี้ไปไหนอีกเนี่ย
ฮะ
ก็รอบที่แล้วพี่สายฟ้าไปละเอียดไงรอบนี้ไปไหนอีก
เปียกมึงเป็นที่อะไรเนี่ย
เออ เนี่ยมันสายฟ้าโอเวอร์นะ โอเวอร์ป่ะ ฟ้าโอเวอร์ป่ะ
โอเวอร์ทำไมพี่
ก็สายฟ้าโอเวอร์ป่ะ
สายฟ้าโอเวอร์
เออเอาเองไม่อยู่โอเวอร์เหรอ
ไม่ได้อยู่
เอ้า
พูดถึงที่ไหนอะพี่พูดถึงที่นู่นเหรอ
อ๋อก็ที่
ออกนานแล้วผมออกนานแล้ว
ก็ไปเล่นที่นู่นมาเหรอเล่นตอรี่มาเหรอ
ใช่
ที่นู่นเดือดป่ะ
ผมอยู่กับพวกพี่อ้วนมาประมาณเดือน2 เดือนพี่
เดือดป่ะที่นู่นอ่ะ
ออกมานานแล้ว เดือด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 
เดือดป่ะ เหรอ ที่นู่นใครเขาคุมอ่ะ
ที่นู่นใครคุมหมายถึงแก๊งหัวเมืองใช่ไหมที่แบบคุม
ใช่ใช่ใช่ที่แบบแข็งแข็งอ่ะสองแก๊งอ่ะ
แก๊งเทียร์พี่แก๊งเทียร์ เทียร์มี มันมีหลายแก๊งอะพี่ที่แบบมันพอๆกันอะ
อ๋อ
ก็มีแต่เทียร์ผมให้อันดับหนึ่งมีเทียร์มีเอ็กดีพวกรีซอร์เทียร์เอ็กดีเคียวสวยเอ็กเตอร์โอ้เยอะอะพี่ที่นู่นอะ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้นำกันไกลขนาดนั้นไงพี่
อืม
แก๊งมันเยอะ
อ๋อ ดีก็ดีนะแล้วสายฟ้า
แต่ที่ผมหลักๆอ่ะที่ผมจะมาคุยกับพี่วันเนี้ยคือที่ผมถามคือพี่ไม่โกรธผมใช่ไหมเรื่องเงินทองอ่ะ
อืมอืม ไม่โกรธหรอเอาตรงไหมเรื่องเงินเอาพี่พูดตรงๆเลยนะอะ เอาตรงๆเลยนะ พี่ก็แค่อยากลองใจเองอยู่เหมือนกันแค่นั้นเองแล้วพี่จะไปเอาเงินทองทำไมจริงไหมล่ะ
อืม
เออ
ไม่ผมไม่ได้มองว่าล่องใจหรืออะไรพี่เกตสุดท้ายแล้วบ้านผมอ่ะมันยังไม่ใช่บ้านเวลสองเว้ยมันสุดท้ายอะมันก็จะหนักกว่าผมเองถูกปะ
เออ เออก็ถูกแล้วแต่สุดท้ายพี่จะเอาตรงไหมเงินทองอ่ะมันสำคัญหมดทุกแก๊งอ่ะใครเขาจะมาให้กันจริงไหมล่ะ
อืม ใช่
พี่ก็แกล้งอยากลองไงเผื่อเออว่าเผื่อฟ้าอยากลองอะไรแค่นั้นเองแต่มันก็ไม่มีอะไรเพราะจริงๆพี่ก็
อือฮึ
ของพี่มันก็อยู่ตัวแล้ว
คิดว่าอีกนานไหมพี่บ้านเวลสามของแก๊งพี่อ่ะ
ไม่นานหรอกอีกนิดนึง
อืม
อืม นั่นแหละน้องแต่ ก็ไม่เป็นไรก็แค่พี่จะโกรธเองไหมจริงไหมล่ะมันก็อยู่ที่เองเพราะเองตัดสินใจไม่ไอ้นี่แต่พี่ก็บอกน้องมาแล้วเหตุผลนะอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
เออว่าเออทำไมถึงไม่ให้ไอ้นี่ น้องมันยังบอกพี่เลยพี่ไม่น่าไปไอ้นี่กับไปขอเลยพี่บอกไม่หรอกก็แค่ลองดูเฉยๆมันไม่ได้เยอะนี่700,000ใช่ปะล่ะ
อืม
อืมอืม
ก็เยอะไหมถ้าสำหรับแก๊งผมมันเยอะนะเพราะว่าวันหนึ่งพวกผมได้เต็มที่ก็ไม่เกินสองไม่เกินสองถึงสามอ่ะ
อืม
ถ้าสำหรับแก๊งผมอะเพราะว่าแก๊งผมปืนมันไม่เยอะไงพี่มันไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เล่นหลายตี้ขนาดนั้นด้วยเพราะผมเล่นกันเต็มที่ก็สองตี้
อ่า นั่นแหละ
อืม
ของพี่ก็ได้สามตี้วันหนึ่งได้สองวันนี้ได้สามวันบางวันอ่ะฟุกฟุกได้ห้าอย่างเงี้ยได้สี่ได้ห้าอย่างเงี้ยเออบางวันแบบบางทีก็ไม่ได้เลย
อืมแล้วพี่จะขายไหมพวกยากันยาวิ่งอะ
อืม ขายไหมหรอขายให้ใครอ่ะ
อืม
อืมเรื่องของอนาคตอ่ะพี่มองว่าเรื่อง
ก็ถามพี่อะถ้าสมมติว่าแก๊งอื่นอะเขาจะขอซื้ออะ
มันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าตอนนี้พี่ยังมองว่า โอ้โหเอาขอให้ได้ก่อนดีกว่าเรื่องขายเรื่องอะไรมันเอาไว้เรื่องอนาคตดีกว่า
อือฮึอือฮึ
เออเพราะมันตรงนี้มันไม่ได้หรอกพี่ยังให้คำตอบไม่ได้เพราะลำพังพี่เองอ่ะยังไม่ได้อัพอะไรถึงไหนเลย อืมก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ
อืมอืมเข้าใจอยู่
อืมใช่ จริงไหมล่ะ เผื่อวันใดวันหนึ่งพี่อาจแบบเอ้ยอาจจะพักยังไม่อยากเล่นก็ได้ AirDrop เองอาจจะขึ้นมาเวลสามเองอาจจะมียงมียาอัพเวลสามก่อนพี่ก็ได้จริงไหมล่ะพี่ถึงบอกมันให้คำตอบไม่ได้
ก็ถูก
แล้ววันนี้ได้ปะได้กี่ลูก
วันนี้เหรอกี่ลูกอะเวท1 ทุ่มเราได้ปะ
ไม่รู้ไม่ได้มา
น่าจะได้สองมั้งพี่วันเนี้ย
น่าได้ลูกหนึ่งมั้งครับ
เออ1 ถึง 2อะ
อ๋อ ครับเออมันก็พอๆกันละพี่ได้วันนี้ได้แค่
พออะไรพี่ได้วันละสามสี่ลูกอัพ
โอ้ไม่หรอกบางวันพี่ยังไม่ได้เลยฟ้า
ไม่มีอะวันไหนที่ไม่ได้ไม่มีอะดับเบิลเฮดอะไม่เคยนะ มีได้ทุกวันนะ
ได้ทุกวัน มันก็มี
แต่แก๊งผมมาบางวันไม่ได้ก็มีพี่ เยอะ
แต่ของเองเล่นน้อยไงเองบอกส่งแค่ตีเดียววะ
ใช่
เออของพี่ส่งสามสี่
ตีให้มากสุดเลยสองตี
เดี๋ยวของพี่สามสี่
ไม่เคยเกินนี้ อืม
อืม แล้วมีอนาคตแผนเตียใครเนี่ยน้อง
อนาคตแทนตีกับใครเหรอ
แกปะมีแก้กับโอเวอร์ป่ะหรือว่าไง
ก็ ถามว่ามีแก้ไหมแก้อยู่แล้วแต่ผมคุยกับพี่มืดไปแล้วแหละอืม
คุยอีกแล้วเดี๋ยวคุยนัดกันเดี๋ยวก็มาตีกันก่อนอีกหรอก
ไม่นัดไม่นัดพี่ไม่นัดแล้วหลังจากนี้ผมไม่นัดกับใครแล้ว เพราะว่าเขาก็มาเอาผมก่อนไงโดยที่พวกผมก็ไม่พร้อมเหมือนกัน
อืมเห็นพี่ก็ถามเขาเขาบอกเห็นตอนแรกก็นัดกันแต่เห็นแบบนัดกันวันนั้นแต่เห็นซัดกันใน airdrop กัน
ไอ้ที่ด่ากันอ่ะพี่ มันไม่ใช่ว่าพี่มืดเขาโดนคนเดียวนะเว้ยคือเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็โดนก็ไอ้แค่แก๊งเขาก็มาด่าผมไอ้สายร้องไอ้สายร้องผมก็ไม่ได้อะไรไง แต่กลับกันอ่ะพี่มืดอ่ะเขาโดนจี้ไงแล้วเขา
อืม
ทนไม่ได้ไงพี่เขาก็เลยเรียกพวกผมไป
อืม อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเรานัดคุยกันมาแล้วไงว่าจะเล่นวันที่12คือเราคุยกันมาเกือบเดือนอ่ะ เออสุดท้ายก็มาตีพวกผมก่อนไง
อ๋อ
คงของอะไรก็ยังไม่มีเลยมีแต่เงินของไม่มี อืม
เออ
รถก็ไม่ได้เช่าแต่ฝั่งเขาเตรียมพร้อมหมดแล้วอะเขาเช่าจากพวกพี่เช่าจากอาร์เช่าแบบเต็มระบบแล้วอะถูกปะล่ะ
เออ
เออแต่ฝั่งผมไม่มี
เขาก็มาเช่าพี่อยู่เหมือนกันนะทุนหน้าเองแล้วเองมีอะไรติดใจไหมเนี่ยน้องเลย
ไม่ตีติดทำไม ผมมองว่าเรื่องเช่ารถมัน
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะ
ถ้าไม่ได้แบบว่าหมั่นไส้กันจริงๆอ่ะจริงป่ะ
โอ้
อ๋อโอเคคิดว่า
ไม่ใช่ว่ามันไส้อันนี้หรอพี่ผมว่ามันเรื่องเล็กอะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรถประมูลหรอกอย่างนั้นแบบ
อืม แล้วธรรมดา
ไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามอะมันก็ตีได้หมดเลยพี่ถูกปะ
อืมอืม
อืมผมว่ามันอยู่ที่คนมากกว่าตรงเนี้ย
มันก็จริงอ่ะ พ่อไอฟิกมา ฮัลโหลไอ้เขือออกมากอดพี่
บิ๊กฮักครับพี่สายฟ้าบิ๊กฮักครับ
พี่โตแล้ววะ <laughs> พี่โต
เรียก
<laughs> เฮ้ย
บิ๊กฮักครับพี่สายฟ้าจะเรียกพี่ต่อ
คิดว่าพี่โตเกียวอ๋อคิดว่าอ๋อพี่ตอน
ไม่ใช่พี่ต่อ
นั่นแหละพี่เกตก็เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันพี่ชาย
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวว่ากันครับพี่
โอเค ครับผม
ครับ